หนูวันนั้นนั่งรถไฟตอนกลางคืนที่ไปรับหลานอะเหมือนโดนของหรืออะไร
เหมือนโดนอะไรนะ
เหมือนโดนของอะมันวุ่นหัวตรงเนี้ย
โดนของ อ๋อ ดูก่อนนะเป็นไรบ้าง
แล้ว หนูว่าเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้เหงื่อมันจะเยอะมากเสื้อเปียกหมดอะ
อืมโดนของก็ขับออกก่อน
หนูปวดหัวมาหลายวันแล้วหนูต้องเอาพระวางหัวนอนอะ
อืม อืม
ไม่งั้นนอนไม่ได้นอนไม่หลับเลยพระครู แล้วก็เวียนหัวด้วย
นี่เราไปทำบุญสักพันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ทำทีละร้อยสองร้อยเดี๋ยวก็ครบเนาะ
ค่ะ
อุทิศให้ปอบนะ
ค่ะ
ให้ปอบ แล้วก็ แล้วเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
ค่ะ
ปอบมันปอบมันมาสิงเราอ่ะ แล้วมันก็โดนคุณใส่เหมือนกัน
ค่ะ
นี่กำลังขับออก คุยกับปอบแล้วปอบบอกอยากให้ไปทำบุญให้เขาสักพันหนึ่ง เข้าใจป่ะ
ค่ะ
ทำทีละร้อยสองร้อยก็ได้นะ
ค่ะ
อุทิศให้ปอบเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
มันเป็นชำระหนี้สงฆ์ใช่ไหม
เออวัดไหนก็ได้
วันนั้นหนูเพิ่งไปทำสองร้อยมา ทำตรงนี้ไปแล้วก็ไปทำที่วัดเจ้าอามด้วย
เดินไป ดูดิโล่งไหม
ค่ะ
เจรจากับปอบให้แล้ว ยังไง
มันยังสั่นๆอยู่อ่ะ
ดีขึ้นไหมอ่ะ
ดีขึ้น เมื่อกี้หนูสั่นมาก แต่ตอนนี้มันก็ยังสั่นอยู่
สั่นไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
สั่นก็หมายถึงว่าเขารับรู้แล้วไง มันก็หายไปเอง
หนูยังไม่มีโชค
ยังไม่มีโชค
ใช่ค่ะ
อ้าวพูดถึงหลวงพ่อกลวยท่าน ขอท่านขอมือเท้าท่านเนี่ย ให้รวยๆเยอะๆนะ อ้าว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  อ้าว เดี๋ยวดูดิโล่งไหม
โล่งละ ไม่สั่นละ
อืม ดีแล้ว
ค่ะ
อยากมีโชค ต้องสวดคาถาเงินล้านบ่อยๆดิ สวดป่ะ
สวดอยู่
วันละกี่จบ
วันละไม่เท่าไหร่
สวดเยอะๆเดี๋ยวก็ดี
ค่ะ แต่หนูก็สวดพระสามสามวิสาเทพะ
สวดเยอะๆเฮ้ย
สมุสนีโตโสทายะ แล้วก็
คาถาสามวิสัทเทพะไม่
ไอ้
พึ่งพึ่งพาพา
คาถาอะไร
สัมมา
หาหาลือลือดีกว่า
คาถา
สัมมาสัมพุทโธ
ยันเกาะเพชรไม่ใช่เหรออิติปิโสไม่ใช่เหรอ กีรสัคตาลสาติหังจโตโลกีนางปิสัมมโลปุสาพุโสมนัสลิตโต
อาจารย์ว่า
พระสัมสามวิสาเทพะ
พระสามสามวิสัทเทพะ
สงสาร
ใช่ไหม พระพุทธปันทูธรรมคะวาโทโนอัมมะมะวาวิสุนุสานุสติ
อิติปิโส
คาถายันเกาะเพชรใช่คาถาเงินล้านที่ไหนล่ะ
อิติปิโส
เย็นค่ะ
คาถาเงินล้านมาต้นสัมปจิตฉามิงาสังสิโม โอมาจะมหาเทวาสเปยขาจนถึงเพียงเพียงพาพาอาหารลือลือ สวดปิดคาถาแล้ว
อ๋อ ค่ะ
อย่าปะ
ค่ะ
โชคดีนะรวยรวยรวยเยอะๆเดี๋ยวได้รถได้บ้านแล้วเนี่ยเสกให้แล้วได้รถได้บ้านเยอะๆ
ค่ะได้ค่ะ